เพื่อนบ้านดีคือของขวัญที่ประเมินค่าไม่ได้ ในโลกยุคปัจจุบันที่ทุกคนต่างเร่งรีบใช้ชีวิตการมีเพื่อนบ้านที่ดี จึงถือเป็นของขวัญชิ้นล้ำค่าที่ไม่สามารถหาซื้อได้ด้วยเงินทองการมีเพื่อนบ้านที่ดีไม่ได้หมายถึงแค่การอยู่ใกล้กันในชุมชนเท่านั้นแต่หมายถึงความสัมพันธ์ที่เต็มไปด้วยความเอื้อเฟื้อมีน้ำใจและความจริงใจที่สร้างความอบอุ่นใจให้กับชีวิตประจำวันของเรา เพื่อนบ้านที่ดีเปรียบเสมือนดวงไฟส่องสว่างในยามค่ำคืนเมื่อเราต้องการความช่วยเหลือไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กหรือเรื่องใหญ่เช่นเมื่อต้องการคนช่วยดูแลบ้านในช่วงที่เราไม่อยู่หรือในเวลาที่เกิดเหตุฉุกเฉิน เช่นเจ็บป่วยกระทันหันเพื่อนบ้านที่ดีจะเป็นคนแรกๆที่ยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือโดยไม่หวังสิ่งตอบแทน นอกจากความช่วยเหลือในยามจำเป็นแล้วเพื่อนบ้านที่ดียังช่วยสร้างความรู้สึกปลอดภัย ให้กับชุมชนเมื่อมีคนที่คอยสอดส่องดูแลกันและกันในยามค่ำคืนหรือช่วยแจ้งข่าวสารเหตุการณ์ผิดปกตินั่นทำให้เรารู้สึกว่าบ้าน ไม่ใช่แค่สถานที่อยู่อาศัยแต่เป็นพื้นที่ที่อบอุ่นและมั่นคง นอกจากนี้การมีเพื่อนบ้านที่ดียังสร้างสังคมที่น่าอยู่และส่งเสริมการพึ่งพากันและกันแม้จะเป็นการทักทายกันอย่างเป็นมิตรการแบ่งปันอาหารหรือการช่วยเหลือในการดูแลเด็กๆเพียงเล็กน้อยเหล่านี้ก็ช่วยกระชับความสัมพันธ์และทำให้ชีวิตในชุมชนเต็มไปด้วยความสุขความเข้าใจและความเคารพซึ่งกันและกัน ในช่วงเวลาที่โลกหมุนเร็วและความสัมพันธ์ในสังคมเริ่มเหินห่างเพื่อนบ้านที่ดีคือเสมือนของขวัญที่ช่วยเติมเต็มช่องว่างนั้นให้เรารู้สึกว่ามีคนที่เราพึ่งพิงและเคียงข้างไม่ใช่แค่คนแปลกหน้าที่อยู่ข้างบ้าน ดังนั้นการมีเพื่อนบ้านที่ดีจึงไม่ใช่เรื่องบังเอิญแต่เป็นสิ่งที่ควรได้รับการดูแลและรักษาไว้ด้วยหัวใจและความตั้งใจเมื่อเรามอบความเมตตาความจริงใจและความช่วยเหลือให้แก่เพื่อนบ้านคนรอบข้างก็จะตอบแทนด้วยความเอื้อเฟื้อเช่นกันและนี่คือของขวัญล้ำค่าที่ประเมินค่าไม่ได้เลยทีเดียว ความสำคัญของความสัมพันธ์ที่ดีในชุมชน ความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างเพื่อนบ้านถือเป็นรากฐานที่สำคัญของชุมชนที่เข้มแข็งและยั่งยืน เพราะเมื่อคนในชุมชนรู้จักกันเข้าใจกันและมีความสัมพันธ์ที่ดีจะช่วยส่งเสริมบรรยากาศแห่งความไว้วางใจความสามัคคีและความร่วมมือที่เป็นหัวใจสำคัญในการพัฒนาชุมชนให้เจริญรุ่งเรืองอย่างมั่นคง การมีความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างเพื่อนบ้านทำให้เกิดความรู้สึกปลอดภัยและมั่นคงในพื้นที่ที่เราอาศัยอยู่เมื่อคนในชุมชนมีความใส่ใจและคอยดูแลกันและกัน เช่นการช่วยเหลือในยามเจ็บป่วยการเฝ้าระวังเหตุการณ์ผิดปกติหรือการร่วมมือกันป้องกันภัยต่างๆจะทำให้ทุกคนรู้สึกว่าตนเองไม่ได้อยู่โดดเดี่ยวแต่มีคนที่พร้อมจะคอยช่วยเหลือและสนับสนุนเสมอ นอกจากนี้ความสัมพันธ์ที่ดีในชุมชนยังช่วยลดความขัดแย้งที่อาจเกิดขึ้นได้ง่ายๆจากความไม่เข้าใจกันเมื่อมีการสื่อสารที่เปิดกว้างและตรงไปตรงมาชาวบ้านจะสามารถแก้ไขปัญหาหรือความขัดแย้งได้อย่างรวดเร็วและมีเหตุผลโดยไม่ปล่อยให้เรื่องเล็กๆกลายเป็นเรื่องใหญ่ที่ส่งผลกระทบต่อความสงบสุขของชุมชน อีกทั้งความร่วมมือกันในด้านต่างๆของชุมชน เช่นการจัดกิจกรรมร่วมกันการดูแลพื้นที่สาธารณะหรือการแก้ไขปัญหาท้องถิ่น เช่นขยะน้ำท่วม หรือความไม่สะดวกในชีวิตประจำวันจะทำให้ชุมชนมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น และพัฒนาสิ่งแวดล้อมให้เหมาะสมสำหรับทุกคน ความสัมพันธ์ที่ดีในชุมชนจึงไม่ใช่เพียงแค่ความสัมพันธ์ระหว่างบุคคลเท่านั้นแต่เป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้ชุมชนสามารถเติบโตและพัฒนาอย่างยั่งยืนได้ในระยะยาว ช่วยสร้างความรู้สึกเป็นเจ้าของร่วมกันและแรงจูงใจในการร่วมมือกันทำสิ่งดีๆเพื่อประโยชน์ของทุกคน ในท้ายที่สุดชุมชนที่มีความสัมพันธ์อันดีจะเป็นสถานที่ที่ผู้คนรู้สึกมีความสุข ในการใช้ชีวิตรู้สึกว่าตนเองมีคุณค่าและพร้อมที่จะเผชิญกับความท้าทายต่างๆร่วมกันไปอย่างเข้มแข็งและมั่นคง เมื่อเพื่อนบ้านกลายเป็นบทเรียนชีวิต ในชีวิตของเราทุกคนการมีเพื่อนบ้านถือเป็นส่วนหนึ่งของประสบการณ์ที่หลากหลายบางครั้งเราก็โชคดีได้พบกับเพื่อนบ้านที่ดีมีน้ำใจและเอื้อเฟื้อแต่ในทางกลับกันบางครั้งเราก็อาจเจอกับเพื่อนบ้านที่ไม่ดีซึ่งอาจทำให้เกิดความไม่สบายใจหรือแม้กระทั่งความทุกข์ใจในชีวิตประจำวัน เพื่อนบ้านที่ไม่ดีอาจมีพฤติกรรมที่สร้างความวุ่นวายเช่นการส่งเสียงดังในเวลาที่ไม่เหมาะสมการละเมิดสิทธิส่วนบุคคลหรือแม้กระทั่งการไม่รักษาความสะอาดของพื้นที่รอบบ้านสิ่งเหล่านี้อาจทำให้เรารู้สึกหงุดหงิดขัดข้องใจและบางครั้งอาจเกิดความขัดแย้งขึ้นได้ แม้สถานการณ์เหล่านี้จะเป็นสิ่งที่ไม่พึงประสงค์แต่ก็สามารถกลายเป็นบทเรียนสำคัญ ที่ช่วยให้เราเติบโตทั้งทางอารมณ์ และทางสังคม ได้การเผชิญหน้ากับความขัดแย้งและการเรียนรู้ที่จะจัดการกับสถานการณ์เหล่านี้เป็นทักษะที่สำคัญเราได้ฝึกฝนการตั้งขอบเขต ให้กับตัวเองรู้จักปกป้องสิทธิและความเป็นอยู่ของตนเองโดยไม่ทำร้ายความสัมพันธ์ การเรียนรู้ที่จะสื่อสารอย่างเหมาะสมกับเพื่อนบ้านที่มีปัญหาการหาวิธีแก้ไข ที่เป็นกลางและเหมาะสมหรือแม้แต่การรู้จักปล่อยวางในบางเรื่องเป็นสิ่งที่ช่วยให้เราพัฒนาความสามารถในการแก้ปัญหาและบริหารความสัมพันธ์ได้ดีขึ้น บทเรียนเหล่านี้ยังสอนให้เราเข้าใจว่าความแตกต่างของบุคคลในสังคมนั้นหลีกเลี่ยงไม่ได้แต่สิ่งสำคัญคือการรู้จักอยู่ร่วมกันอย่างเคารพ และให้เกียรติซึ่งกันและกันแม้จะมีความไม่สมบูรณ์แบบหรือข้อบกพร่องการรับมือ และเรียนรู้จากเพื่อนบ้านที่ท้าทายเป็นก้าวหนึ่งของการเติบโตที่ทำให้เราเข้มแข็งขึ้น ดังนั้นแม้เพื่อนบ้านที่ไม่ดีอาจนำความลำบากมาให้แต่ก็เป็นบทเรียนชีวิตที่มีคุณค่าช่วยให้เราเรียนรู้วิธีการจัดการความขัดแย้งฝึกความอดทนและเสริมสร้างความเข้าใจในธรรมชาติของมนุษย์ และเมื่อเราผ่านบทเรียนนี้ไปได้เราก็จะกลายเป็นคนที่มีความสุขและมั่นคงทางใจมากขึ้น วิธีการจัดการกับเพื่อนบ้านที่เฮงซวยอย่างมีสติ การต้องอยู่ใกล้เพื่อนบ้านที่มีพฤติกรรมไม่เหมาะสม หรือสร้างความรำคาญนั้น ถือเป็นความท้าทายที่หลายคนต้องเจอแม้สถานการณ์จะทำให้เราเกิดความหงุดหงิด หรือเครียดแต่การจัดการกับปัญหาเหล่านี้อย่างมีสติและใจเย็น ถือเป็นกุญแจสำคัญที่จะช่วยลดความขัดแย้งและป้องกันความบานปลาย อันดับแรกสิ่งสำคัญคือการควบคุมอารมณ์ของตัวเอง ให้ได้การตอบโต้ด้วยความโกรธ หรือความรุนแรงจะยิ่งทำให้สถานการณ์แย่ลง และอาจสร้างความแตกแยกที่ยากจะแก้ไขการตั้งสติ และทำใจให้สงบช่วยให้เรามีเหตุผล และวิธีการแก้ไขปัญหาที่เหมาะสมมากขึ้น ต่อมาการสื่อสารอย่างสุภาพและเปิดใจถือเป็นวิธีที่ดีที่สุด ในการแก้ไขปัญหาเริ่มต้น ด้วยการพูดคุยกันอย่างตรงไปตรงมาแต่ไม่ก้าวร้าว พยายามอธิบายความรู้สึกของเรา และผลกระทบที่เกิดขึ้นจากพฤติกรรมของเพื่อนบ้าน โดยใช้คำพูดที่ไม่กล่าวโทษหรือโจมตีเพื่อให้เพื่อนบ้านรับฟังอย่างไม่รู้สึกถูกคุกคามการฟังความคิดเห็นของอีกฝ่ายก็สำคัญไม่แพ้กันเพราะอาจช่วยให้เข้าใจสาเหตุของพฤติกรรมนั้นๆ และเปิดโอกาสในการหาทางออกร่วมกัน หากการพูดคุยไม่สามารถแก้ไขปัญหาได้ควรมองหาความช่วยเหลือจากผู้เกี่ยวข้อง เช่น เจ้าหน้าที่ท้องถิ่น สมาคมชุมชน หรือองค์กรที่ดูแลความสงบเรียบร้อยในพื้นที่การขอความช่วยเหลือจากภายนอกจะช่วยเพิ่มความเป็นธรรม และสร้างมาตรฐานในการจัดการปัญหาโดยไม่ให้เกิดความรุนแรงหรือความขัดแย้งที่ยืดเยื้อ นอกจากนี้การจดบันทึกเหตุการณ์หรือปัญหาที่เกิดขึ้นอย่างละเอียด เช่นวันเวลาสถานที่ และลักษณะของพฤติกรรม ที่ไม่เหมาะสม จะเป็นหลักฐานที่มีประโยชน์ หากต้องใช้ในการประสานงานกับเจ้าหน้าที่หรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง สุดท้ายการรักษาสภาพแวดล้อม และบรรยากาศที่ดีในชุมชน เป็นสิ่งสำคัญแม้จะเจอกับเพื่อนบ้านที่ไม่ดีแต่เรายังคงต้องรักษามารยาทและพยายามสร้างความสัมพันธ์เชิงบวกกับคนรอบข้าง เพื่อให้ชุมชนเป็นสถานที่ที่ทุกคนสามารถอยู่อาศัยอย่างสงบสุขได้ สรุปแล้วการจัดการกับเพื่อนบ้านที่มีพฤติกรรมไม่เหมาะสม อย่างมีสติต้องอาศัยความใจเย็นการสื่อสารอย่างสุภาพ การใช้ความช่วยเหลือจากภายนอกเมื่อจำเป็นและการรักษาความสัมพันธ์ในชุมชน ด้วยความเคารพสิ่งเหล่านี้จะช่วยให้ปัญหาที่เกิดขึ้นได้รับการแก้ไขอย่างเหมาะสมและยั่งยืน เพื่อนบ้านดีสร้างความสุขเพื่อนบ้านแย่สอนบทเรียน ในชีวิตประจำวันของเราที่ต้องอยู่ร่วมกับผู้อื่น โดยเฉพาะในชุมชนความสัมพันธ์กับเพื่อนบ้าน ถือเป็นส่วนสำคัญที่ส่งผลโดยตรงต่อคุณภาพชีวิตของเราไม่ว่าจะเป็นเพื่อนบ้านที่ดีหรือเพื่อนบ้านที่แย่ทุกประสบการณ์ที่ได้รับล้วนมีคุณค่าในแบบของมันเอง เพื่อนบ้านที่ดีเปรียบเสมือนของขวัญที่เติมเต็มความสุขและความอบอุ่น ในชีวิตเรามักได้รับการช่วยเหลือในยามจำเป็นได้รับมิตรภาพและความจริงใจจากคนรอบข้างความรู้สึกปลอดภัยและความมั่นใจว่าเมื่อเกิดเหตุการณ์ใดๆจะมีคนที่พร้อมจะอยู่เคียงข้างทำให้บ้านและชุมชนกลายเป็นที่ที่เราอยากกลับมาและใช้ชีวิตอย่างมีความสุข ในทางกลับกันเพื่อนบ้านที่ไม่ดีแม้จะสร้างความลำบากใจ และความเครียดแต่ก็กลายเป็นบทเรียนสำคัญในชีวิตบทเรียนเหล่านี้สอนให้เราได้เรียนรู้วิธีการรับมือกับความขัดแย้งการจัดการอารมณ์ และการตั้งขอบเขตที่เหมาะสมกับผู้อื่นเราได้ฝึกฝนทักษะการสื่อสารการแก้ไขปัญหาและการรักษาความสงบ ในสถานการณ์ที่ตึงเครียดซึ่งเป็นประสบการณ์ที่ช่วยให้เราแข็งแรงขึ้นทั้งทางใจและสังคม เมื่อเรามองความสัมพันธ์กับเพื่อนบ้านในมุมนี้จะเห็นได้ว่าทุกเหตุการณ์ไม่ว่าจะดีหรือร้ายล้วนเป็นโอกาสในการเติบโตและพัฒนาตัวเอง การเรียนรู้ที่จะยอมรับความแตกต่างและพร้อมที่จะปรับตัวในสถานการณ์ต่างๆเป็นสิ่งที่จะทำให้เรามีความสุขและความสงบ ในชีวิตมากขึ้น ความสัมพันธ์ในชุมชนจึงไม่ใช่เรื่องเล็กน้อยแต่เป็นสิ่งที่ควรได้รับการดูแลและใส่ใจอย่างจริงจังเพราะชุมชน ที่มีความสัมพันธ์อันดีและสามารถจัดการกับปัญหาได้อย่างเหมาะสมจะเป็นที่ที่ทุกคนสามารถอยู่อาศัยร่วมกันอย่างสงบสุขและยั่งยืน ดังนั้นไม่ว่าจะเจอเพื่อนบ้านแบบไหนเราควรมองให้เห็นคุณค่า และเรียนรู้จากประสบการณ์นั้น เพื่อสร้างชีวิตและชุมชนที่ดีขึ้นสำหรับตัวเราเองและคนรอบข้าง การมีเพื่อนบ้านที่ดีไม่ใช่เรื่องง่ายแต่เป็นของขวัญล้ำค่า การอยู่ร่วมกับเพื่อนบ้านในชุมชนใกล้เคียงนั้นเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตประจำวันที่หลายคนอาจมองข้ามไปแต่แท้จริงแล้ว การมีเพื่อนบ้านที่ดีนั้น ไม่ใช่เรื่องง่าย และไม่ได้เกิดขึ้นได้เสมอไปในทุกชุมชนเมื่อเราได้พบเจอกับเพื่อนบ้านที่ดีนั่นคือของขวัญที่ล้ำค่าที่ช่วยเติมเต็มชีวิตเราให้สมบูรณ์และปลอดภัยมากยิ่งขึ้น เพื่อนบ้านที่ดีไม่เพียงแต่เป็นคนที่อยู่ใกล้ๆเราเท่านั้นแต่ยังเป็นผู้ที่ให้ความช่วยเหลือในยามที่เราต้องการการดูแลซึ่งกันและกันในเวลาที่เจ็บป่วยการแบ่งปันความรู้สึก และประสบการณ์หรือแม้แต่การทักทายด้วยความจริงใจในทุกเช้าสิ่งเหล่านี้สร้างความรู้สึกเป็นเจ้าของและความอบอุ่นที่ทำให้บ้านกลายเป็นที่พักใจที่แท้จริง ในทางกลับกันเพื่อนบ้านที่ไม่ดีอาจทำให้เกิดความท้าทาย และความลำบากในชีวิตประจำวันไม่ว่าจะเป็นเสียงดังเกินไปการละเมิดความเป็นส่วนตัวหรือ พฤติกรรม ที่ไม่เหมาะสมสิ่งเหล่านี้ทำให้เราต้องเผชิญกับความเครียดและความรู้สึกไม่สบายใจแต่แทนที่จะมองว่าเป็นเพียงความทุกข์สิ่งเหล่านี้กลับกลายเป็นบทเรียนสำคัญที่ช่วยให้เราเรียนรู้วิธีจัดการกับความขัดแย้ง ผ่านประสบการณ์เหล่านี้เราได้พัฒนาความเข้มแข็งภายในตัวเองเรียนรู้ที่จะตั้งขอบเขตของความสัมพันธ์รู้จักการสื่อสารอย่างมีสติและเคารพซึ่งกันและกันและฝึกฝนทักษะการแก้ไขปัญหาอย่างสร้างสรรค์สิ่งเหล่านี้เป็นทักษะชีวิตที่มีคุณค่าและสามารถนำไปใช้ในความสัมพันธ์รูปแบบอื่นๆได้เช่นกัน ไม่ว่าจะเจอสถานการณ์เพื่อนบ้านแบบไหนการรักษาความใจเย็นการสื่อสารอย่างเคารพ และการมีทัศนคติเชิงบวกเป็นปัจจัยสำคัญที่จะช่วยให้เราสร้างความสัมพันธ์ที่ดีและอยู่ร่วมกันได้อย่างสงบสุขในชุมชนของเราการเรียนรู้ที่จะฟังและเข้าใจซึ่งกันและกันจะช่วยลดความขัดแย้งและเพิ่มความสามัคคีในชุมชน ท้ายที่สุดแล้วเพื่อนบ้านที่ดีคือของขวัญล้ำค่าที่ช่วยเติมเต็มชีวิตและสร้างความมั่นคงในจิตใจขณะที่เพื่อนบ้านที่ท้าทายก็เป็นบทเรียนชีวิตที่มีค่าช่วยให้เราเติบโตและแข็งแรงขึ้นในทุกๆวันเมื่อเราเรียนรู้ที่จะมองทั้งสองด้านอย่างสมดุลชุมชนของเราก็จะกลายเป็นพื้นที่ที่ทุกคนสามารถอยู่อาศัยด้วยความสุขและความสงบอย่างแท้จริง